สวัสดีค่ะ วันที่ 9 สิงหาคม 2566 ค่ะ เราอยู่กันที่สวนป่าตาหมอฝั่งตะวันออกนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือกำลังฉีดพ่นทีดีโกรและทีดีอะมิโนค่ะ เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับต้นฮวงหัวลี่นะคะ อัตราส่วนที่ใช้คือใช้1ฝาของทีดีอะมิโนคือตัวนี้เลยนะคะ แต่ทีเป็นทีดีโกรและก็2ฝาของทีดีอะมิโนค่ะ ต่อน้ำ20 ลิตรเลยนะคะ แบ่งฉีดกันเป็นคนละฝั่งเลยนะคะ เราอยู่โซนตะวันออกของสวนป่าตาหมอนะคะ เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับต้นไม้เนื่องจาก ฝนตกต่อเนื่องกันมาหลายวันค่ะ เราก็เลยต้องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเธอนะคะ ต้นไม้ที่เห็นก็มีหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยนะคะ มะฮอกกานีฮวงหัวลี่ โอ้โหฉีดให้กล้วยด้วยก็ดีนะพี่ เอาใส่โคนต้นเลย กล้วยเราเครือใหญ่มากค่ะ ใส่โคนต้นฉ่ำๆนะคะ แล้วก็อาบไปที่ลำต้นแล้วก็ฉ่ำๆอย่างนั้นเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นค่ะ ต้นที่เห็นอยู่นี้คือฮวงหัวลี่ เย้ เอาฉีดพ่นให้ฉ่ำๆเลยจ้า นะคะ จัดเลยจ้าจัดเลยเสริมภูมิคุ้มกันเสริมความต้านทานให้กับพืชนะคะ นี่อาบลำต้นลงไปเลยจ้าทั้งสองฝั่งจ้า เอาให้สุดแขนเลยนะจ๊ะ ชึบสุดแขนเย้ เรามาอีกหนึ่งต้นค่ะอยู่บริเวณท้ายสวนนะคะ สวนป่าตาหมอค่ะ โค้งนี้เป็นเวิ้งสุดท้ายนะคะเป็นโค้งท้ายสวน ต้นด้านหน้าที่เห็นอยู่นี้ค่ะเราเรียกเธอว่าพระเอกประจำสวนค่ะ นี่วัดขนาดโดยใช้ทีดีโกรค่ะขวดนี้เลยนะจ๊ะถ้าเห็นกันชัดๆไปเลยจ้า นะคะชัดเจนมาก ฉ่ำๆไปเลยจ้า โอ้โหสูตรนี้สูตรคุณนะคะ อาบลำต้นโอ้โหและเน้นโคนต้นโอ้โหทุกทิศทุกทางเลยค่ะ อึบ สุดยอดมากค่ะนี่คือพระเอกอยู่ท้ายสวนนะคะแผลที่หนึ่งที่เจอนี่ค่ะ นะคะ แล้วก็มีด้านนี้ด้วยนะคะ ดูการเจาะลำต้นนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็เลยใช้ขวดทีดีโกรค่ะ มาวางเพื่อจะเทียบขนาดว่าเธอเติบโตขนาดไหนแล้วนะคะ ชัดเจนมากแล้วก็มาเจอแผลที่สองค่ะ อยู่ตรงนี้นี่ค่ะ ลากลงมาตามนี้เลยนะจ๊ะ นี่เห็นไหมคะ เธอโดนรบกวนนะคะ มีหนอนเจาะลำต้นเห็นไหมคะ ดังนั้นค่ะ อย่าชะล่าใจนะคะ เราจะต้องมีการตรวจตาต้นไม้ของเราอย่างต่อเนื่องค่ะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อนะคะ จากนั้นก็มาเอาหญ้าออกบริเวณโคนต้นค่ะ พบว่า โอ้โห big size เลยค่ะ เธอคือกระบวนการเจาะลำต้นเชิญเลยค่ะพี่ นี่ค่ะ ว้าวโตบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
ค่ะค่ะ ค่ะนะคะ
เว้ยนี่แหละค่ะเจาะเข้าไปแล้วพี่น้อง
เจาะลำต้นค่ะ
คันว่าเปิดเข้าไปก็บ่เห็นแม่นบ่จ้า
ค่ะ
ป๊าดโต ไอ้อย่างนั้นกระดึบกระดึบอยู่นั่นตึ๊ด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 
อันนั้นด้วย
อ่ะเดี๋ยวอันนี้อีกหนึ่งต้นนะจ๊ะ นี่ค่ะ เจอขวยขวยมันเป็นบ่พี่
ค่ะ
มันอาการมันเป็นขวยด้วยค่ะ ชึบ นี่ค่ะ ตามหาเส้นทางไปของเธอนะคะ
มันก็ได้
มันสีอ่อนไปเลยเห็นบ่พี่ มันพุยพุยไปเลยเห็นบ่
ค่ะ มันคุยไปเลยค่ะ
นี่คือห้อยแกะของเธอนี่ห้อยกัดป่ะพี่ ระวังมีดกับมือ
ก็ให้ มาเลยนะฮะ แต่ว่าตัวมันจะอยู่ใส่ตัว อันตัวที่สามตัวแรกที่อาจารย์มาทายแต่ตัวที่เด็กพอสามตัวเกี่ยวหญ้าออกแล้วมันนั่น ตั้งแต่มา
ตามหาหนอนเจาะลำต้นนะคะ โอ้มันจะเป็นขุยออกมาที่ต้นไม้เลยนะคะ
เห็นบ่ค่ะ
พี่โค้งว่าพี่เหรอ เออนั่นเดี๋ยวตัวเพิ่นเจอเจอเจอ บู๊บักหลายมันที่ละมันที่ละ
ค่ะ
หนึ่ง ตกปลูกลงบังหัน เออ เจาะลำต้นนะจ๊ะอย่าชะล่าใจนะจ๊ะ อีกตัวหนึ่งค่ะว้าย ต่อ นอนกดอองมองอยู่หันเนาะ
สุดแล้วค่ะ
ขูดเลยพี่วันนี้เราทำการเททีดีโกรนะคะ ใส่กับฝา จากนั้นเราจะใช้สลิงค่ะ ดูดแล้วก็ไปฉีดใส่แผลนะคะ นี่เลยค่ะช้ำๆไปเลยจ้ะ กัดรอบลำต้นเลยนะจ๊ะ โอ้โห คุณเอ้ย จ้ะ
โอเค ใส่ต้นนี้นะคะ
จ้ะ อีกหนึ่งต้นนะคะ เปิดปากแผลไว้แล้วจ้ะ ฉีดยัดเข้าไปในรูเธอเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะทาตามด้วย TD Plus นะคะ เพื่อสมานแผล นี่ค่ะ คุณหมอต้นไม้นะคะ